ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mission Berlin นะครับแน่ คลิปที่แล้วนี่บอกว่าเป็นเกมมาเฟียนะครับพอดีแม่อ่านผิดนิดนึงนะครับสับสนวุ่นวายนะครับก็วันนี้เราก็กลับไปกับเกมนี้อีกแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาหาทำภารกิจนะมาเสพความคลาสสิกคือตอนนี้ผมได้ปืนอันนี้มาแล้วนะเป็นไรเฟิลนะฮะผมเดี๋ยวจะลองยิงให้ดูว่า นี่ หายหนึ่งหายไปหนึ่งเราเปลี่ยนเป็นมือธรรมดานะครับเดี๋ยวเราจะทำการเอ้ย ใครตำรวจ <laughs> ตำรวจ ตำรวจเดินมาดูเพื่อนตายอืมยังไม่ทันแล้วตายไปแล้วเดี๋ยวนี้เราจะไปทำภารกิจนะครับแล้วก็พอดีว่าไปศึกษาไม่ใช่ศึกษาหรอกจากคลิปที่แล้วนะครับก็เอ่อทำให้รู้นะครับว่ารถที่เราสามารถปล้นได้นี่มันจะขึ้นอยู่ตรงแมปนะครับผมมันจะเป็นขาวๆนะเราก็สามารถไปเอามาขับได้นะครับก็คิดว่าเป็นรถฟรีเนี่ยแม่เดี๋ยวเราจะไปเอาภารกิจกันนะครับผม เหมือนจะขับบนยังไงไม่รู้เว้ย ชืบโอ้โห จ่าแม่งรอตรงนี้เอาตัวเอาเอาไอ้ตัวบักตัวบักเอาแล้วกลัวไง ออกไงโอ้ เดินครับออกมาแล้ว เอาบัก อย่าบักเอาบักแล้วกู โอ้สับสนวุ่นวายตรงนี้อาจจะจอดไม่ได้นะครับ อ่าลง เอา เอาบักเอา เอาบักเอาบัก เย้ยน่าจะจอดไม่ถูกที่อาจจะแบบต้องจอดข้างนอกนี่ เส้นขาวไง อืม แล้วก็ออกแบบรอๆอ๋อไอ้เหี้ยปัก
One hour later.
ต้องยิงรถให้ระเบิดอะ ได้ช่วยได้นี่ควันขึ้นแล้ว ยิงรถให้ระเบิดไปเลย เออวิธีออกจากรถอย่างถูกต้อง วิธีแก้บั๊กอย่างดูวิธี ทำไมมันระเบิดยากอย่างวะ อ่าเรียบร้อยครับ ในฐานะที่คุณเป็นสายพิเศษวันนี้ไม่ใช่เป็นที่ดีของคุณ ใช่กูบักรถกูอยากจะบอกมึงว่ากูบักรถ อืมโอเคตอนนี้เราโอ้ภารกิจเลยเป้าหมาย อืมไม่รู้เนี่ย ไม่ต้องอ่านอ่าเดี๋ยวนะเป้าหมายก็คือ เดี๋ยวนะเอ่อ เป้าแดงๆนั่นคือเป้าหมายของเรา เนี่ยต้องต้องเดินไปเอ้ยโอ้ย ถ้ามีระเบิดนะตาย รับรองบันบึ้มรถบึ้มแน่นอน เดี๋ยวตอนนี้เราไปหาเป้าหมายเราก่อนเอ๊ะเฮ้ยหรือว่า เป้าหมายแดงนี้มันอาจจะให้เราฆ่านะครับคุณผู้ชม เอ้ยยังไง อืมอืมอืมเรียบร้อย จี จี อ้าวใช่สิ ไอ้ภารกิจสำเร็จ ง่ายได้ง่ายได้เกิน เจ โอ้โอ้จ่า รู้สึกจะไม่จ่าทางนี้ผมขอใช้ไรเฟิลหน่อยโอ้โอ้ ไหนวะอ๋อนี่ไง อืมเฮ้ยจ่าไม่ตายนี่ไง โอ้โหจีจีจัด เฮ้ยโอ้โหเยอะเยอะจัดไหนวะ ปืนพก โอ้โอ้จ่าห่วงเพื่อน จ่าไปดูเพื่อน เฮ้ยจ่าไม่ตายนี่ไง เฮ้ยใครยิงอีกโอ้โห โอ้โหคือแรง คือยิงแรงแท้อืมเดี๋ยวนึง อืม เออกูยิงไม่โดนเอ้ยโอ้ เกือบตายเลือดดูคุณผู้ชมดูเลือดผมโอเคเดี๋ยว เราไปทำภารกิจกันต่อเลย เอาละคันรถคันนี้เหมือนจะแรงนะรถตำรวจด้วยเอารถตำรวจไป เอ้ยภารกิจอยู่ตรงนี้เอง โอ้โหรถตำรวจดิบดีมาก อ๋อสเตลอะไร โอเคอันนี้ภารกิจอะไร อึ๊บมาไม่รู้เนี่ยไม่อ่านเป็นสายลับที่ไม่อ่านภารกิจ โอ้นี่เราจะได้ปืนนี้เลยเหรอคุณผู้ชมจูเก็บกระสุนไว้กันแล้วกัน เอ่อเป้าหมายของเราอยู่สองร้อยเมตรเหรอเออขับรถไปแล้วกันเออทำเสียงหล่อทำไม อ่าอ๋อนี่ขับไม่ได้อ๋อสงสัยเป็นคันนี้ อืม คันนี้ ดูทรงเหมือนจะแรง โอ้แรงจริงคุณผู้ชมแรงจริงโอ้แรงจริง ของจริงเรื่องปิ้งย่างนั่นมันบาร์บีคิวโอ้ การเทโค้งนี่คือแบบเททิ้งไม่ใช่เทเทโค้งธรรมดาเททิ้งเลยเนี่ย โอ้โหคันนี้แรงจริงบอกเลย ตั้งแต่ขับเกมตั้งแต่ขับรถในเกมนี้มาคือคันนี้แรงจัด เอ้ยอ๋อ อย่าบอกนะว่าอยู่เชื่องตึกนี้แล้วกูไปยังไง มีทางซิกแซกไปไหนคุณผู้ชมผมว่าผมต้องโอ้โห คุณผู้ชม ผมได้ปืนกลมา ว้าว โอ้ชิตโอ้ อุ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ตายไม่ตาย อุ้ยโอ้ยหล่นนั่นแม่ก เฮ้ยโอ้โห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  ประมาทไปไหนเนี่ยเอ่อโอ้โหมาเกิดตรงใส มาเกิดตรงซีเหรอ ไม่มีรถเลยเออคันนี้โอ้คันนี้ก็แรงคันคันเมื่อกี้นี่มา เหมือนสปอนมาพร้อมกับเราเลย เก็บเมื่อกี้ ประมาทไปหน่อยเนี่ยเราต้อง เราต้องยิงแบบไม่ให้มันตายคือยังไง <laughs> คือต้องยิงแบบโอ้เดี๋ยวเดินเลยเลยเลย มุตะว่าว เดี๋ยวนี้เอา stealth ทำไมเล่าแวบ อืม คือรอบนี้ผมจะตลบหลังในแบบสายลับจริงๆแล้วนะฮะ เมื่อกี้เราไปแบบตาลิบันเกินไปนะมันไม่ใช่วิถี อ่าเดี๋ยวปืนกันเดี๋ยวปืนไปแล้วอ่า ปืนนี่มันไม่มี เฮ้ยโอ้ย อยู่ตรงนี้ อืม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 โดนไม่น่าโดนไม่น่า อีโลครับอือหือ stealth ดิ โอ้ ลบลบ เอ้ยโดนโดนเจ็บนะ เจ็บนะ เอ้ยเน้นที่หัวเอาไม่ตายเอาเฮ้ย โอ้โหหลบหนีไม่ได้ หลบหนี ยิงเข้าหัวขนาดนั้นมันไม่ตายได้จังไหนคืองงงงมากนะครับงงมาก โอ้แต่ตอนนี้เราได้ปืน ปืนที่เราอยากได้มากเลยนะครับเป็นปืนไรเฟิลนี่ เดี๋ยวเราต้องไปไหนไปภารกิจอีกเดียว สองร้อยเมตร ภารกิจสองร้อยเมตร ไม่มีแบบใกล้ๆเลยเหรอเยี่ยมเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจนะ ทำภารกิจสักหน่อยนะครับ คือแบบอยากได้ปืนแบบที่มันเยอะขึ้นนะไม่ใช่อะไรหรอกที่ผมทำภารกิจเนี่ย เนี่ยก็จะได้ดูตัวเกมด้วยนะครับเล่นแบบชิวๆ เนี่ยแล้วก็จะได้ปืนด้วยเนี่ยเนี่ยมีแต่ได้กับได้ นะ มีแต่ได้กับได้ไม่มีอะไรเสียเลย จะได้เจอที่ใหม่ๆด้วยนะสำรวจแมปเป็นตัวโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับอะไรครับอะไรครับจ่าโอ้โหยิงล่มกระจาย อะไรครับนั่นเอ้ยเอากูเข้าไปทำไมล่ะ ที่ต้องเจอปืนนี้ โอ้โห โอ้โหจ่าอุ้ยจ่าใจเย็น จ่าใจเย็น อืม อืม สิ้น โอ้อยู่ดีจ่าก็ยิง งงมาก งง ยังอยู่ในความงงอยู่ตอนนี้ <laughs> มันไปยังไงวะ เอ้ตามซอกตามตรอกนี่มันช่างอ๋อนี่นี่นี่เดินทะลุไปได้ อ๋อแล้วก็มีกระสุนเนี่ยในแมปมันจะมีบอกนะครับผู้ชมว่าตรงไหนมีกระสุนตรงไหนมีอะไรบ้างเนี่ย มีกระสุนมีรถมี quest มีอะไรก็มันจะบอกเลยเนี่ย อืม อะไรนี่นายพลเหรอ เล่นคนใหญ่คนโตซะด้วย จัดไปแปดร้อยเมตรเดินเราก็ได้ นี่ข้างหน้านี่มีกระสุนปืนเนี่ยเป็นกระสุนปืนไรเฟิล เก็บไม่รู้ได้เท่าไหร่ เฮ้ยเอ้ย อยู่ไหนอะอ๋อ ผมจะผมจะไปแบบ ผมจะไปแบบเขาเรียกอะไรสายลับ อ๋อเกิดอะไรขึ้นกับความบักฉันเฮ้ย เฮ้ยอือหืออือหือแอบสิครับรออะไร โอ้โห มาเป็นกระสุน ไหน อยู่ไหนมั่ง เห็นแต่ขา โอ้โหติดถังขยะ ไม่โดน ย่อไปนิดนึง ไม่ได้ ถอยหลังก็ได้วะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนอ้อมเลย คือถ้ายิงไปตรงๆนี่คือ ผมว่ากระสุนมันน่าจะเบี้ยว ใครอ้อมมา เออโอ้โหอยู่ตรงศูนย์ อยู่ตรงหัน ไหน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออ โอ้โห จ่า เออ มัวแต่พะวาดพะวังพะวง พึงลำพัง คืออะไร คืออะไรพูดไปทั่ว นี่กูต้องมาวิ่งใหม่สองร้อยเมตรเนี่ยคิดว่าไงฮึ ขยันวิ่งเลยเกมนี้ไม่ใช่เกมวิ่ง ทำการเล็งนะฮะ โอ้ย เล็งไปใส่ แตกหนึ่ง reload กันฮะ stealth ฮะ โอ้โหเป้ากูจะลอยไปไหนนะ เฮ้ย อยู่ทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องระวังในตรง มุมนั้นยิงด้วย โอเคเสร็จไปหนึ่ง เออต้องทำเสียงแบบหล่อๆด้วยนะว่ายิงได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยของดีนี่หว่า อืม อืม อืมเด้งขึ้นสูงสูง หลีกหนีและล้ม ล้มกองอ๋อคือต้องให้ต้องยิงพวกนี้ เรียบร้อยโอ้โหเท่มากผมตอนนี้คือทุกผมเท่มาก ตรงนี้อีกไหนวะคือมันมืดด้วยนะคุณผู้ชม ไม่ได้จะมองง่ายๆนะ โอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปดีกว่า คือเลเวลนี่คือดีมากโอ้เจอแล้วเจอแล้ว อยู่ตรงมุมอยู่ตรงมุมโอ้โห คือเกมมันก็จะมีแบบบั๊กบั๊กนิดนึงนะฮะ ใช่ไหมไม่เห็นมีใครเลย ต้องเข้าไปเหรอ อุ้ย ระเบิด เอาภารกิจภารกิจสำเร็จเสย ระเบิดอ่ะยังไม่ทำอะไรเลย ระเบิดเลยเออเดี๋ยวเข้าไปดูดิมันมีอะไร เออ นึกว่าเกมผีมี jump scare ในการระเบิด อ่าโอเค เกลี้ยง นะถือว่าเกลี้ยงเนี่ย โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับเกมนี้นะครับผม Mission Berlin นะครับก็ต้องขอจบกันไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ไปติดตามเกมด้วยติดตามผมด้วยนะครับผมก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย